แรงบิด 405 นิวตัน แรงบิดเนี่ยเป็นแรงที่ใช้ในการออกตัวนั่นเอง ตัวนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Raptor ไฟด้านหน้านะครับรถของตัว Sport นะครับให้เป็นไฟหน้าแบบ LED จากเดิมเนี่ย 18 เราใส่ให้เป็น 20 Sport สีดำใส่ชุดแต่ง Raptor Sport นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตัน แรงบิดเนี่ยเป็นแรงที่ใช้ในการออกตัวนั่นเอง แรงบิดขนาด 405 นิวตันเพียงพอเลยนะครับ ต่อให้เราไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดขึ้นเขาหรืออะไรต่างๆ แรงบิดขนาดนี้ถือว่าเพียงพอเลย อย่างรถผมเองแรงบิดแค่ 385 นิวตันเมตรเองเครื่อง 2.2 นะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.0 แต่แรงบิดเยอะกว่ารถผมอีก แรงบิดตัวนี้ 405 อย่างที่บอกเหลือๆเลยนะครับ รอบเครื่องยนต์ประมาณ 1,800 ถึง 2,500 รอบแรงบิดก็มาเกือบเต็มแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Raptor เรามองจากด้านหน้าเห็นไหมครับตัวนี้กระจังด้านหน้าอันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะ เอากระจังหน้าตัวเดิมของโรงงานออกนะครับแล้วใส่เป็นกระจังหน้าของ Raptor เข้าไป ภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับผมชุดแต่งแบบนี้ลืมบอกชุดแต่งแบบนี้ถ้าเลือกโปรแบบชุดแต่งเราแต่งให้ฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษหรืออะไรต่างๆเนี้ยอยากดูโปรโมชั่นอื่นก็ทักมาสอบถามกันได้ แต่ถ้าเกิดสายแต่งเราแต่งให้ฟรีแบบนี้นะครับผมเป็น Raptor ยกสูงนะครับผมใส่ยางก็เป็นยางแบบ RT สายลุยอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยชุดแต่งกันต่อ ชุดแต่งนะครับกระจังหน้าเนี่ยมาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะครับไฟ 3 จุดด้านบนก็มีให้เลือก 2 สีนะครับสีเหลืองและสีขาวนั่นเอง อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากได้เป็นสีอะไร คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเหลืองเนาะอะคริลิกคำว่า Ranger ที่อยู่บนฝากระโปรง อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ถ้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ตัวอะคริลิกเนี่ยจะไม่มีนะครับ ฝากระโปรงก็จะเรียบๆนะครับสำหรับตัวนี้ เพิ่มความโดดเด่นของตัวฝากระโปรงไปแล้วกันนะครับสำหรับอะคริลิกที่ติดไปเนาะอะคริลิกทำเป็นสีอื่นได้นะครับดำเงาดำด้านนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ระบุอะไรต่างๆ ก็จะมาจากโรงงานก็จะเป็นสีดำด้าน อันนี้เป็นสีดำด้านนะครับสำหรับตัวอะคริลิกที่ใส่ไปนะครับ ไฟด้านหน้านะครับรถของตัว Sport นะครับให้เป็นไฟหน้าแบบ LED เป็นลำแสงสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นลำแสงสีขาวมาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็น Daytime Running Light Daytime Running Light เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับครอบไฟหน้าเราติดตั้งให้เรียบร้อยครอบไฟหน้านี้เป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีเดิมของโรงงานนั่นเองสำหรับตัวครอบไฟหน้า ชิ้นส่วนที่เปลี่ยนแทนกันชนหน้าเดิมก็คือของ Raptor อันนี้นะครับเปลี่ยนนะครับจริงๆของ Raptor เนี่ยตัวชายล่างเขาจะเป็นสีเงินนะแต่อันนี้ลูกค้าทำสีเป็นสีดำด้านนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวชิ้นนี้เปลี่ยนแทนกันชนหน้าเดิมของโรงงานออกนะครับ แล้วก็ใส่กันชนหน้า Raptor เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าของชุดแต่ง Raptor เป็นไงครับ มองเข้าไปแล้วเหมือนของจริงไหมฮะสำหรับตัวชุดแต่ง Raptor ที่เราใส่ให้นะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อของ Raptor เหมือนกันนะครับ เป็นงานชิ้นเดียวกันกับตัวชุดกันชนนะครับ คิ้วล้อนะครับมีแบบเดียวนะครับแบบนี้เลยเป็นของ Raptor นะครับไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้นะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะไม่ลงตัวกับตัวของกันชนของ Raptor นั่นเองนะครับ ก็เราใส่กันชนหน้า Raptor คิ้วล้อก็ต้องเป็นของ Raptor นะครับ ตัวนี้แม็กยางเดิมๆของโรงงานเป็นไซส์ 18 นิ้ว แต่นี่ครับเรา up size ให้เป็นเบิ่มๆเลยครับเป็นยาง RT นะครับ ตัวนี้เป็นยาง RT นะ 33 33เนี่ยหน่วยวัดเป็นนิ้วนะครับ ความสูงนะจากตัวบนถึงพื้นเลยนะครับ 33 นิ้ว แล้วก็ ตัวหน้ายางก็คือตรงนี้วัดถึงนี้ถึงด้านในนะครับ 12.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นขนาด 20 นิ้วครับ จากเดิมเนี่ย 18 เราใส่ให้เป็น 20 แล้วเป็นยางที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ดอกยางจะใหญ่มากเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นแม็ก 20 นิ้ว ออฟศูนย์นะตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นออฟศูนย์ออฟติดลบหรืออะไรต่างๆ ก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกออฟติดลบครับล้อจะยิ่งล้นออกมานะครับสำหรับตัวลักษณะการเลือกของแม็กนะครับว่าจะเลือกออฟแบบไหนนะครับผมก็อยู่ที่ความชอบเนาะถ้าอย่างตัวนี้ออฟศูนย์จะพอดีกับตัวคิ้วล้อของตัวแร็พเตอร์ที่เปลี่ยนไปเลยนะครับดำเงาดำด้านสำหรับตัวแม็กเลือกได้หมดนะครับตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะครับงานของ Oasis เนี่ยก็จะรับประกันคุณภาพให้ 5 ปี แล้วก็งานสีเนี่ยรับประกันให้ถึง 3 ปีเลยนะครับนานๆเลยสำหรับตัวแม็ก Oasis ที่เปลี่ยนไป ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบอื่นเรามีแบบให้เลือกนะก่อนติดตั้งเดี๋ยวส่งแบบให้ดูนะครับสำหรับตัวแม็กนะครับที่เปลี่ยนไปเนาะขนาด 20 นิ้วนะครับผมตัวรถเนี่ยดูลอยขึ้นใช่ไหมครับลอยขึ้นเพราะว่ายกสูงขึ้น 2 นิ้วนะตัวนี้รถยกสูงเพราะว่ามันใส่ยางตัวนี้33 ยางที่เป็นตระกูล 33คูณ12.5 อะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนตัวปีกนกแล้วก็ตัวยกสูงขึ้นด้วย ถ้าไม่เปลี่ยนมันเลี้ยวไม่ได้นะครับสำหรับตัวยางประเภทนี้นะครับก็พอเปลี่ยนไปแล้วนะครับยกสูงขึ้น 2 นิ้วก็จะพอดีเลยเห็นไหมครับพอดีเลยนะครับตัวปีกนกคืออันไหนก็อันสีแดงๆนะครับอันคือปีกนกนะครับปีกนกทำหน้าที่ปรับองศาของตัวหน้ายาง ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในเนาะทำให้ตัวหน้ายางครับกินกันสม่ำเสมอเนาะแล้วก็มีตัวลูกหมากกันโคลงที่อยู่ด้านหลังเบรกที่เปลี่ยนเพิ่มไปด้วยนะครับสำหรับตัวชุดยกสูงเซ็ตยกสูงประมาณนี้ แนะนำต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวปีกนกลูกค้าที่ยกสูงนะ กระจกมองข้างหรือว่าแก้มข้างมือจับต่างๆ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับจะเป็นสีเทาเงาแบบนี้ อันนี้เป็นสีเทาเงาหมดเลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งชุดครอบอะไรต่างๆเนาะเนี่ยเป็นสีเทาเงาสวยนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีไฟ LED ด้วยนี่เป็นไฟ LED ก็คือไฟเลี้ยวเนาะติดตัวที่กระจกมองข้างเลยนะครับแล้วก็กระจกเป็นบานใหญ่สังเกตง่ายนะครับระบบเปิดประตูตัวรถเป็นแบบ keyless นะกุญแจอยู่กับตัวจับปุ๊บแล้วก็เปิดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาล็อกก็ทำแบบนี้แล้วก็ล็อกลงไปนะครับสำหรับระบบการปิดเปิดตัวรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับรองรับแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Ford Pass สามารถสตาร์ทรถจากโทรศัพท์ของเราด้วยไม่จำกัดระยะทางนะครับสำหรับตัวนี้เวลาเราไปทานอาหารจอดรถตากแดดไว้ร้อนๆเนี้ยกำลังจะเช็คบิลเราสตาร์ทมาปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานแอร์ทำงานขึ้นมาบนรถเย็นฉ่ำเลยก็พร้อมเดินทางเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ด้านหลังนะครับล้อกับตัวคิ้วก็เหมือนกับตัวด้านหน้า Next Gen ของ Ford ทุกรุ่นนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับอำนวยความสะดวกเวลาเราขึ้นไปหยิบของที่ท้ายกระบะเนาะก็ตัว Next Gen มีให้หมดเลยสำหรับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับจะติดประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Sport หรือว่า Wildtrak 4x2 นะครับจะไม่ได้ติดยาวนะรุ่นที่ติดยาวเนี่ยต้องเป็นตัว Stormtrak หรือไม่ก็เป็นตัวที่เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อหรือว่า 4x4 จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED แต่อันนี้ก็เป็น LED แบบรมดำและเป็นไฟท้ายของศูนย์ด้วยครอบไฟท้ายอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยครับด้านหลังกันชนท้ายเป็นของศูนย์นะครับนี่กันชนท้ายทรงศูนย์ประมาณนี้เลยกันชนท้ายทรงศูนย์เนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ก็ใส่เพิ่มเข้าไปอันนี้ก็ดูลอยขึ้นเนาะตัวฝาท้ายกระบะของตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเบาเห็นไหมครับผ่อนตอนขึ้นนะครับสมมติเราถือของมาเยอะๆเงี้ยเวลาเราปิดเนี่ยฝาท้ายมันค่อนข้างเบาทำให้เราปิดได้ง่ายนั่นเองอำนวยความสะดวกเวลาเราปิดท้ายกระบะเนาะ กล้องมองหลังก็นี่ครับซ่อนอยู่ใต้โลโก้โลโก้วงรีแบบนี้มีกล้องมองหลังให้ เวลาเข้าเกียร์ R ปุ๊บ ภาพจะไปเกิดที่จอกลางขนาด 10.1 นิ้ว ด้านท้ายก็ตกแต่งประมาณนี้ครับสำหรับ Sport ที่ใส่ชุดแต่งแบบแร็พเตอร์นะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในกัน Sport นะครับให้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนี่ครับเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับเดินด้ายสีเทานะสำหรับรุ่น Sport นะครับนี่ เบาะหนังสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้นั่นเองปรับเอนได้นะครับสำหรับตัวเบาะเนาะรุ่น Sport นะครับให้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบปรับได้ 4 ทิศทางนั่นเองนะครับตัวระบบ multifunction ควบคุมในส่วนของพวกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเครื่องเสียงอะไรต่างๆ จากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วก็ตัวนี้รับโทรศัพท์ข้ามคลื่นสถานีอะไรต่างๆ ก็ใช้จากตรงนี้ได้เลย เวลาเราฟังเพลงเนาะนี่ข้ามจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอยู่ด้านนี้นะครับระบบสตาร์ทรถเป็นแบบเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับสำหรับตัวนี้ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาครบเลยนะครับผมหน้าปัดดิจิตอลฝั่งคนขับตัวนี้เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับก็แบบล้ำๆเลยนะครับสำหรับตัวหน้าปัดดิจิตอลเนาะแล้วก็ตัวนี้จอกลางเป็นขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายก็คือพูดง่ายเอาแผนที่หรือว่าแอปต่างๆของโทรศัพท์ครับขึ้นไปอยู่บนนี้ได้ผ่านพวก Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับเป็นแบบไร้สายนะครับสำหรับตัวนี้การเชื่อมต่ออื่นๆ USB Type A Type C มีครบเลยนะตัวนี้แล้วก็นี่ครับที่ชาร์จไร้สาย รุ่นนี้มีที่ชาร์จไร้สายแล้วนะ ถ้าเกิด XLS จะไม่มีที่ชาร์จไร้สาย แต่เนี้ยมีให้ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีโหมดการขับขี่ให้เลือกเนี่ยจากตรงนี้เลยนะครับก็คือมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมด เวลาเรากดย้ำๆโหมดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปกติประหยัดลากพ่วง แล้วก็ฝนตกถนนลื่นเนี่ยครับก็คือเราแค่เลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับถนนที่เรากำลังจะไประบบของตัวรถก็จะจัดการรอบเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ ให้ตามลักษณะการขับขี่หรือว่าโหมดการขับขี่ที่เราเลือกนั่นเองนะครับผมเกียร์นี่ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เป็นหัวเกียร์แบบนี้นะก็มีเกียร์ที่เป็นตัวเกียร์ M หรือว่าโหมดเกียร์ธรรมดาด้วย แล้วก็shift หัวเกียร์ตรงนี้เป็นการปรับเกียร์ได้นะครับ เพิ่มลดอะไรต่างๆ ก็จัดการได้จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยภายในนะครับผมมีระบบ safety ค่อนข้างล้ำเลยนะครับ ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำมีแอร์แบ็กให้ถึง 6 ลูกนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็แอร์ด้านหลังก็มีครบเลยสำหรับถ้าเกิดลูกค้าต้องการรถที่มีแอร์ด้านหลังก็ลองพิจารณาเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น Sport นะครับ กระจกนะครับตัวนี้มีช่องเชื่อมต่อ USB ด้วยนะรองรับการเชื่อมต่อกล้องบันทึกเหตุการณ์นั่นเองก็คือไม่ต้องมาแกะสายแล้วนะครับฟอร์ดเดินมาให้แล้วก็เราซื้อกล้องบันทึกที่เป็น USB ก็สามารถจ้ำเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ Ranger Stormtrak Wildtrak Sport หรือ XLS ไปแต่งแต่งแบบไหนดูใน playlist ของกุ้งได้นะครับ มีแบบแต่งค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเกิดอยากแต่งแบบ Raptor ก็ดูคันนี้ได้เลยเป็นตัว reference อ้างอิงได้เลยครับ